มารู้จัก Safari กันนะคะ Safari เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่น่าใช้งาน มองดูเผินๆอาจจะไม่แตกต่างจากเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆ แต่แอปตัวเนี้ยแฝงฟังก์ชันการใช้งานที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ งั้นเราลองมาดูกันโดยรวมนะคะว่าแอปตัวเนี้ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ จะพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ มีระยะเวลาการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะคะ และมีประสิทธิภาพในการประมวลผลได้เร็วกว่าเว็บอื่นๆนะคะ และยังสามารถท่องเว็บได้นานขึ้น 2 ชั่วโมงนะคะ เมื่อเทียบกับการท่องเว็บจาก Chrome หรือ Firefox นะคะ ตัว Jetstream ตัวนี้นะคะจะมีประสิทธิภาพในการประมวลผลของ JavaScript ได้เร็วขึ้นอยู่ที่ 1.5 เท่าเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะตัว JS Bench ตัวนี้นะคะ จะมีประสิทธิภาพการประมวลผลของ JavaScript บนเว็บไซต์ที่ยอดนิยมได้เร็วถึง 6.0 เท่าเลยนะคะ การทำงานของตัว Safari ตัวนี้นะคะ จะสามารถทำงานได้ไว และสามารถประหยัดแบตเตอรี่ได้ด้วยนะคะ ในส่วนตัวที่2นะคะ จะเป็นความสามารถในการปกป้องความเป็นส่วนตัว และความปลอดภัยระหว่างที่คุณออนไลน์นะคะ ในส่วนของตัวเว็บ Safari ตัวนี้ค่ะ จะไม่สามารถจดจำเพจหรือเว็บที่คุณเข้าชมนะคะ ก็สามารถป้องกันความปลอดภัยได้สูงมากเลยนะคะ และยังสามารถป้องกันจากเว็บไซต์อันตรายนะคะ ที่แฝงมาด้วยไวรัสต่างๆ ที่จะทำให้ตัวเครื่องคุณติดไวรัสด้วยนะคะ ตัว Safari ตัวนี้ค่ะ สามารถป้องกันตัวไวรัสต่างๆได้ด้วยนะคะ และยังทำให้เราเข้าชมเว็บไซต์ได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับฟังก์ชันที่3นะคะ จะเป็นการท่องเที่ยวแบบไร้สาย ไร้รอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Mac iPhone iPad หรือ iPod Touch นะคะ สามารถสลับการใช้งานจากอุปกรณ์เครื่องหนึ่งไปยังอุปกรณ์เครื่องหนึ่งได้ โดยไม่ต้องเสียเวลาค้นหาหน้าเว็บที่คุณอ่านค้างไว้ในครั้งนั้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับตัวแอป Safari ตัวนี้ค่ะ คิดว่าเป็นแอปตัวหนึ่งที่น่าใช้งานมากนะคะ และใช้งานได้ง่าย มีฟังก์ชันการใช้งานได้เยอะนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้เข้ามาใช้งานกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ